สิบจัดอันดับกองหน้าที่ยิงโคตรคมที่สุดในหน้าตอนนี้มีใครกันบ้าง ไปดูกันเริ่มที่อันดับที่ สิบ ดาร์วิน นูนเยสจากลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลนี้เจ้าตัวกดไปแล้ว สอง ประตู แต่ฤดูกาลที่แล้วยิงไปแค่ เก้า ประตูเท่านั้น ดาร์วิน นูนเยส อันดับที่ เก้า กาเบรียล เจซุสจากปืนใหญ่อาร์เซนอล เจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะเจ็บพักยาวมาและล่าสุดเนี่ยยิงแมนยูไนเต็ดหนึ่งลูก อันดับที่ แปด ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสฤดูกาลที่ผ่านมาพี่แกยิงไปแล้ว สิบ ประตูก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะคนนี้ อันดับที่ เจ็ด มาคัส แรชฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ดคนนี้จังหวะนรกเลยจริงๆฤดูกาลที่ผ่านมาพี่แกยิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกแต่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยยิงอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูนะจ๊ะ อันดับที่ หก ลาตาโร มาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลานฤดูกาลนี้เจ้าตัวกดไปแล้ว ห้า ประตู แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาพี่แกยิงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูโหดใจย่อยเลย อันดับที่ ห้า โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาฤดูกาลที่ผ่านมาและพี่แกกดไป ยี่สิบสาม ลูก แต่สมัยอยู่บาเยิร์นเนี่ยบอกเลยยิงบวบยับยับยับเยินจริงๆเลย อันดับที่ สี่ แฮร์รี่เคนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับทีมบาเยิร์นมิวนิกพี่แกกดไปแล้ว สาม ประตูฤดูกาลที่ผ่านมานี่พี่แกกดในพรีเมียร์ลีกให้กับไก่เดือทองไป สามสิบ ประตูโอ้โหดจริงๆเลย อันดับที่ สาม คิเลียน เอ็มบัปเป้จากเปแอสเชเริ่มต้นฤดูกาลพี่แกก็กดไปแล้ว ห้า ประตูฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวถล่มไปแล้ว ยี่สิบเก้า ประตูเฮ้ยสุดยอดไปเลยเอ็มบัปเป้อันดับที่ สอง คาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริดสมัยพี่แกอยู่มาดริดเนี่ยยิงไปแล้ว สิบเก้า ลูกก่อนที่จะโบกมือ bye bye ไปอยู่กับซาอุแล้วก็ยิงอีก สอง ลูกบอกเลยคนนี้โคตรคมมหาโคตรโคตรโคตรคม และอันดับที่หนึ่งที่รอคอยมานานแสนนานก็คือเออร์ลิงเบราฮาลันด์จากแมนซิตี้แค่เริ่มฤดูกาลก็จัดไปแล้ว หก ลูกโอ้โห แล้วมีแฮตทริกซะด้วยฤดูกาลที่แล้วยิงไปโหดมาก สามสิบหก ประตูแม่ไอคนนี้มันสุดยอดจริงๆ และสิบนักเตะที่พูดไปเมื่อกี้คุณชอบใครกันบ้าง คอมเมนต์กันมาสิครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าใจปีศาจแดง กดไลค์กดหัวใจ กดบันทึกในการโปรดและกดติดตามมาเยอะๆเด้ออย่าช้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป